แรกที่เราไปเดินติดสปอตไลท์ในการแบบว่าติดอันดับ
ใช่ค่ะ ก็ดีใจค่ะ แล้วก็คือก็ดีใจที่สื่อทางโน้นเขาก็ก็ก็ให้ให้ความให้ความสนใจเนี่ย เพราะจริงๆเรื่องของเรื่องของเสื้อผ้าหน้าผมลุคทั้งหมดอะไรเงี้ยมันก็เป็นเป็นส่วนสำคัญในการที่จะทำให้เราแบบว่าได้พื้นที่สื่อตรงนั้นอะไรเงี้ยใช่ไหมคะ แล้วก็พอติดโหวตอะไรเงี้ยคนไทยก็ช่วยกันโหวตสุดฤทธิ์ด้วยอะไรเงี้ยก็ก็ชื่นใจอะไม่ทำให้ผิดหวังสักปีเลยคนไทยค่ะ
ถ้าคิดไหม
ใช่ค่ะ ก็มันเป็น จะเรียกว่ายังไงดีอะชมเองก็ไม่ทราบอะนะคะว่าจริงๆแล้วปัจจัยที่แน่นอนมันมันคืออะไรกันแน่อะไรเงี้ยที่ทำให้เอ่อทางเจ้าหน้าที่เขาต้องปล่อยคนเข้ามาก่อนอะไรเงี้ยอาจจะเป็นด้วยเรื่องของเวลาที่แบบว่ามันรันไปเลทแล้ว หรือว่าเรื่องของการสื่อสารหรือว่าอะไรยังไงก็แล้วแต่ก็เอาเป็นว่ามันเป็นสิ่งที่เหนือความควบคุมของเราเนาะเราก็ทำอะไรไม่ได้คือทางชมเองแล้วก็ทาง L'Oreal Thailand ก็เราก็ทำอะไรมันเป็นสิ่งที่เหนือการควบคุมของเราอ่ะก็มันก็ มีแต่ความเสียดายแหละ แต่ก็คิดว่านะตรงนั้นเราก็ทำดีที่สุดแล้วเนาะ
ตอนนั้นตกใจไหมคะ กรูกันเข้ามา
คือมันไม่มีเวลาตกใจอ่ะ <laughs> คือ คือจริงๆตอนปีแรกที่ไปก็เกิดเหตุการณ์คล้ายๆประมาณนี้ค่ะ เพียงแต่ว่าไม่เร็วเท่านี้ คือตอนนั้นชมเดินไปก็เกือบจะสุดเกือบจะสุดพรมแล้วอะไรเงี้ย ก็เริ่มมีคนทยอยเข้ามาบ้าง แต่ว่า วันนั้นให้ชมเดาเหตุการณ์นะ ชมคิดว่ามันงานมันคงเลทมากอะไรเงี้ย แล้วก็ เอ่อวันนั้นมี spokesperson จาก L'Oreal เนี่ยแบบแปดคนนะคือมันเยอะมาก แล้วก็เรื่องของเวลาอะไรอะไรอย่างเงี้ยมั้ง ก็เลย คลื่นมหาชนก็เลยแบบว่า เยอะหน่อย แต่ว่าคือเราไม่ทันได้ตกใจอะเหมือนกับว่าเราคิดเรา เราคิดแต่ว่า เราต้องถ่ายรูปอะฉันมาถ่ายรูปมามามา present อะไรอย่างเงี้ย ก็เลย ก็เลยคิดถึงแต่ว่าอะแบบเหมือนช่างภาพก็งง ดาราก็งงอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็แบบเหมือนกับช่างภาพก็เรียกอะไรเงี้ย เราก็เออเดินไปหาเขาอะไรอย่างเงี้ย
ทางทีมงานมีติดต่ออะไรอย่างงี้มาแบบว่าขอโทษแบบชี้แจงเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไหมคะ
ก็ไม่ได้แจ้งอะไรแล้วเราก็ไม่ได้เราก็ไม่ได้ตั้งคำถาม ไม่ได้ตั้งคำถามอะไรอะค่ะ ก็เอาเป็นว่ามันคืออยู่อย่างที่บอกคือมันอยู่เหนือการควบคุมของเรา ก็เท่านั้น
จากเหตุการณ์นี้ก็เหมือนเราก็แอบแบบว่าเสียใจนิดนึงเพราะว่าเราก็เตรียมตัวมาอย่างดีเหมือนกัน
มันก็คือเป็นความเสียดายมากกว่าค่ะ แต่ถามว่าเออเราก็ได้แต่บอกตัวเองว่าเราเราทำดีแล้วอะไรเงี้ยค่ะ มันมันคือไม่เชิงเสียใจหรอก เพราะว่าเราไม่ได้ไม่ได้จะพูดยังไงอะ เรารู้สึกเออมันไม่ได้ผิดเราเรารู้สึกว่าเราทำเต็มที่มากๆอะไรเงี้ยวันนั้นเราก็พร้อมมากคือ เสื้อผ้าหน้าผมเครื่องประดับอะไรเงี้ยเราพร้อมสุดๆอะไรเงี้ยเพียงแต่ว่ามันเป็นความอย่างที่บอกมันคือขอใช้คำว่าเสียดายมากกว่าอะไรเงี้ย
แล้วถึงกับร้องไห้
มันเสียดายคือไม่ได้ถึงกับฮือฮืออะไรเงี้ยนะแล้วก็มีแบบบางบางที
ซึมก็
มีข่าวว่าแบบวันนอนร้องไห้ทั้งคืนอะไรเงี้ย คือจริงๆเหมือนกับว่าเราพูดแล้วก็คือน้ำตาซึมกันอะไรเงี้ยเพราะว่าจริงๆแล้วไม่ใช่แค่ชมคนเดียวทั้งทีมเลยอะไรเงี้ยแบบแบบแบบเหมือนมันแบบแม่มันเสียดายอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า ก็วันนั้นเราก็อยากได้พื้นที่ตรงนั้นเหมือนกันเพราะว่า มีเบอร์ใหญ่เดินเยอะอะไรเงี้ยมันก็คล้ายๆเหมือนกับว่าเรา คล้ายๆถ้าเป็นนักกีฬาก็คือยังไม่ทันได้แข่งเลยอะไรเงี้ยเราก็แบบกรรมการก็เป่านกหวีดแล้วอะไรเงี้ยก็แอบเสียดายนิดนึง
แล้วพี่ชมไม่ได้เสียความรู้สึกอะไรอย่างนี้ที่แบบว่ามันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้
อย่างที่บอกมันแบบเป็นสิ่งที่เรา ควบคุมไม่ได้อะค่ะแล้วมันสำหรับชมคือมันก็ผ่านมาแล้วคือตื่นมาวันรุ่งขึ้นชมก็ let go แล้วเออเพราะว่า คือถ้ามองภาพรวมคือวันแรกมันก็ดีมากอะไรเงี้ยแล้วก็ ก็ก็ชื่นใจแล้วอะไรเงี้ยอย่างที่บอกคือแค่เสียดายแค่นั้นเองว่าแหมถ้าแบบมันได้วันนี้อีกวันหนึ่งก็คือมันก็คือคูณสองเลยนะอะไรเงี้ยอืม
ด้านกระแสแฟนคลับพี่แพทก็เหมือนออกจะชื่นชมเหมือนเป็นสปิริตด้วยตัวพี่ชมพู่เองตั้งแต่หลังคลิปออกมาอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่รู้ว่าสปิริตหรืออะไรแต่ว่าตอนนั้นมันไม่ได้คิดอะไรอะเรารู้เรารู้แต่ว่า เหมือนกับว่าพอเราเห็นคนแล้วเราเราก็รู้แล้วว่าถ้าสิ่งที่เกิดขึ้นคือถ้าถ้าคนมาเราไม่ได้ ภาพเราก็จะไม่ได้เท่าที่ควรแล้วก็คือเรามาตรงนี้ก็คือเราก็อยากให้ ภาพมันออกไปได้มากที่สุดให้สื่อต่างประเทศอะไรเงี้ยเขาได้เห็นเรามากที่สุดแต่ว่าพอคนมันมาเขาถ่ายรูปไม่ได้ไงคะเราก็เลยคิดว่า คือณใจนั้นก็คือแบบเอาวัดทำยังไงก็ได้คือต้องต้องเก็บให้ได้เยอะที่สุดอ่ะได้อีกสำนักสองสำนักก็ยังดีอะไรเงี้ย
ถือว่าทำดีที่สุด พี่ชมค่ะ
ถือว่าทำดีที่สุดแล้ว
ก็ทำดีที่สุดแล้วเท่าที่แบบเหมือนเราจะคิดได้ตอนนั้นอะไรเงี้ยค่ะ
พี่ชมค่ะชีวิตหลังแต่งงานบ้างเป็นไงบ้าง
เอามาเรื่องแต่งงานแล้วเหรอ <laughs> ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนมากนะคะเอาจริงๆก็ค่อนค่อนข้างคล้ายๆเดิมค่ะ
เป็นบ้าง ถือว่าได้ใช้ชีวิตคู่สามีภรรยา
เอาจริงๆยังไม่ได้ย้ายบ้านเลยค่ะเพราะว่ายังไม่เสร็จสมบูรณ์ดีสักเท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะก็เลยยังไปไปมาๆกันอยู่ก็เลยแบบเหมือนเป็นแฟนกันอะไรเงี้ย
กลับมาคราวนี้จะได้มีเวลาสวีทกับพี่น็อตมากขึ้นไหมคะพี่ชม
<laughs> ก็ อย่างที่บอกอะค่ะเนื่องจากว่ามันยังไม่ได้ยังไม่ได้ย้ายอะไรเงี้ยค่ะเชื่อว่าอาจจะแบบสักเดือนเดือนสองเดือนหลังจากเนี้ยค่ะอาจถึงอาจจะได้เริ่มรู้สึกว่าเออเป็นแบบ
ครอบครัวจริง
ใช่เป็นครอบครัวจริงๆอะไรเงี้ยแต่ว่าณเวลานี้ก็ ก็ยังเหมือนเดิมยังไปไปมาๆอะไรเงี้ย
มีเรียกคุณสามี
ตื่นมาเจออยู่ข้างๆนะ
ก็ไม่ได้ทุกคืนไงเพราะว่าอย่างที่บอกว่าว่ายังแบบ ยังไปไปมาๆอยู่อะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าชมว่ามันก็ดีเหมือนกันนะมันไม่ได้แบบปุบปับอ่ะอืม ใช่ ก็น่าจะประมาณเอ่อกรกฎาค่ะปลายปลายกรกฎา
ก็เรียกว่ายังไม่ชินใช่ไหมกับการใช้ชีวิตของครอบครัว
ชินไหมชมว่ามันอาจจะไม่ได้ถึงกับแบบว่าเปลี่ยนแบบแบบปุบปับอะไรเงี้ยค่ะสำหรับชมไลฟ์สไตล์ยังค่อนข้างเหมือนเดิมแล้วก็เชื่อว่า เอ่อเชื่อว่าถ้าย้ายด้วยย้ายมาแล้วอะไรเงี้ยก็น่าจะยังค่อนข้างคล้ายๆเดิมแล้วเราไม่ได้เปลี่ยนไลฟ์สไตล์อะไรมากแต่ว่าข้างในอะไรเงี้ยมันอาจจะมีความรู้สึกแบบเออมันความมันเป็นความมั่นคงทางจิตใจอะชมว่าตรงเนี้ยมากกว่า inner มันเปลี่ยน
ตอนนี้ไม่ทำอาหารมื้อแรก โอเค
ไม่เขามันทานตามชมไงตอนนี้เริ่มมันกินคลีนเหมือนเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ต่อเรื่องพี่อ้ำตอนนี้คนโฟกัสเราเรื่องงานแต่งงานว่า
ค่ะ พี่อ้ำไม่ไปร่วม
พี่อ้ำไม่เออแล้วคนก็ตีเป็นประเด็นกันอะไรเงี้ยเราทราบข่าว
เออจริงๆอะชมพอจะทราบว่างานแต่งงานชมเนี่ยแบบเป็นแบบเป็นที่มาของหลาย ๆ ประเด็นมากไม่ใช่แค่ประเด็นนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็งานก็ผ่านไปแล้วเนาะก็ จริง ๆ ไม่ไม่มีอะไรเลยอะค่ะอืม
แล้วกับพี่อ้ำนี่ได้มีแบบว่าไปขอบคุณส่วนตัวไหมครับเพราะว่าเขาแบบว่าขอบคุณผ่านอะไรเงี้ย
ใช่ก็ thank you กันใน ไอ จี ไปแล้วค่ะค่ะ
แต่อย่ามองเรื่องงานแต่งงานเพราะมันจบไปแล้วเนาะอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆชมว่าแบบ เอ่อ ผู้บริโภค ผู้บริโภคสื่อคิดมากอะไรเงี้ยไม่มีอะไรค่ะดาราชิลมาก